กินหมกมวงกินเม็ดก่อนฝรั <laughs> ่งเราเห็นท่นเกี่ยงในแต้พี่น้อง <Are you S 1> มัง้ foreign r i g ฝรัง่งไทยไลทูเซฝรังร่งฝรั่งอีสกัววะ u a l a ฝรั่งอีสกวัวว่ะกัวว่ะในเดอะการ์เดนไทยไทยคอไทยเซฝรัง mm hmm. ร่งฝรั่ง F A R a N T ฝรั่งฝรั่งฟอร์นฟ o ร f o r อ่าฝรั่ง f o r e i g n e r ลาวอีสานแลงกวีเซมักสีดามักสีดา In this town เนี่ยไมเ u ิ t r มักสีดาไทยเซฝรัง่ง ยูเซ่ก <Wow. S 1> ัววะกัววะ and Thai say foreigner ฝร mm ั่งถูก make you confuse I think I think when I say make you confuse <laughs> <laughs> so so seat so small mm hmm, mm hmm. it's so nice this sky so so nice Yes, yes, yeah. So sweet, so amazing. Done this for a few days. I want to. Don't want to waste. <laughs> I remember this being some of the first fruit you you gave me. We had some of the first fruit I ate three years ago. Uh, mango plum. Mango plum yeah, and mango. Plum and. Mango. Mango. Uh -huh. um, คือทือแหลกที่เล่า,ามาผอยมองเนาะ oh favorite, you know. เรามากกักโตสซิสีมือกับเยมองอยู่บ้านหลังนี้แหละจ้าพี่น้องคือผลลไม่ที่เล่ากินสองอย่างแหลกคือบักม่วงกับบักมะยงชิดแ้่พี่น้องตอนนั้นบักมะยงฉิดอยู่สวนเยมองซุกพอดีจ้ะเราก็เลยแบบโอ้อเมซิ่งแห้งแสบกินได้ทุกมือบักม่วงกับบักมะยงชิด amazing.